บางตานะครับแต่ใจไม่บางนะฮะวันนี้อินเตอร์มิลานนะครับจะเปิดถิ่นรับการมาเยือนนะครับของทางด้านอย่างเจนัว ผมต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับคือไม่รู้ว่าจะเอาเบรก ตัวไหนมาเบรกทางด้านอินเตอร์มิลานจริงนะครับผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาโชว์ฟอร์มได้แบบ โอ้โหเกินมาตรฐานอินเตอร์มิลานไปเยอะนะครับเรียกว่าเขากลับมาอยู่ในจุดสูงสุดแล้วนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้มีหกสิบเก้าแต้มนะครับทางยูเว่ตามไม่ทันและห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วเมื่อคืนยูเว่แพ้ด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมนะครับในใน Monday Night นะครับอินเตอร์มิลาน เจอกับเจนัวล่าสุดเนี่ยวันนั้นเป็นในบ้านของเจนัวนะครับเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วน นัดล่าสุดนะครับที่อินเตอร์มิลานเนี่ยถล่มทางด้านอตาลันต้า สี่ศูนย์ นะครับส่วนล่าสุดเจนัวก็ชนะอูดิเซ่ สองศูนย์ นะครับก็คือ บอกเลยว่าเจนัวเจออินเตอร์ตอนนี้ และในเวลานี้เหนื่อย ไปดูขุมกำลังหน่อยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานจะใช้ทางด้านมาโก อานาโตวิชนะครับกองหน้ามีทางด้านฟรานซิสโก ดิมาโกนะครับแล้วก็ทางด้านกองหน้าใช้ทางด้านราจิโร่มาร์ติเนสนะครับตัวหลักๆถือว่าอินเตอร์มิลานอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนฝั่งทางด้านอย่างเจนัวนะครับผู้เล่นไม่ได้มี เลือกเยอะนะครับก็น่าจะใช้ทางด้านอันเบิร์ตกูดอฟสันนะครับมาติโอลีดาสกลีนะครับน่าจะได้ลงบัญชาการให้กับทางฝั่งเจนัว วันนี้ผมยังมองว่ายากมากๆนะครับที่เจนัวจะ มายันอินเตอร์มิลานได้เนี่ยและยิ่งเป็นเกมในถิ่นแบบนี้ด้วยนะครับอินเตอร์มิลานต้องการสองประตูเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับเกมนี้ผมยังมองด้วยเรื่องฟอร์มผู้เล่นกองเชียร์กำลังใจทุกอย่างอินเตอร์มิลานวันนี้อยู่ในกำมือเขาแล้วนะครับอยู่ที่ว่า จะจบ เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับยังมองว่าอินเตอร์มิลานสองประตูบูสบายนะครับยังมองว่าอินเตอร์มิลานผ่านได้นะครับเจอเจโนเจนัวไม่ได้ร้อนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องอันดับก็ต่างกันเยอะยังมองว่าอินเตอร์มิลานต้องการเดินหน้าต่อไปนะครับเจนัวเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะมองไปที่อินเตอร์มิลานครับ